กระผมนักเรียนนายร้อยเทพทิวา รัตนกูล ชั้นปีที่ 3 เลขที่ 2 ตอนไซเบอร์ครับ การเช็คทัศนสัญญาณ ท่าที่ 1 เตรียมตัว ท่าที่ 2 รวมพล ท่าที่ 3 ข้าพเจ้าพร้อม ท่านพร้อมหรือยัง ท่าที่ 4 ไปข้างหน้าหรือตามข้าพเจ้า ท่าที่ 5 มาหาข้าพเจ้า ท่าที่ 6 หยุดหรือหยุดพัก ท่าที่ 7 รูปขบวนหมู่แถวตอน ท่าที่ 8 กระจายกำลัง ท่าที่ 9 ถูกโจมตีทางอากาศ ท่าที่ 10 ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ท่าที่ 11 ไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไร ท่าที่ 12 เพิ่มความเร็ว ท่าที่ 13 เริ่มยิง ท่าที่ 14 หยุดยิง ท่าที่ 15 เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่ ท่าที่ 16 เตรียมปฏิบัติการ ท่าที่ 17 ติดดาบ ท่าที่ 18 คุ้มครองการรุกของฝ่ายเรา ท่าที่ 19 เลิกปฏิบัติการ ท่าที่ 20 สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์ ขอบคุณครับ